เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเรากันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันล่วงหน้าไปแล้วว่าเขากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดหลังจากทางดิเอโกซิมิโอเน่เทรนเนอร์จอมแท็กติกของพวกเขาต้องการจะได้แบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับ นั่นทำให้ตัวของทางโรเบอร์สันเองก็ดูเหมือนว่าจะมีใจสำหรับดีลดังกล่าวข้างต้นด้วย หลังจากเขาก็อยากจะย้ายไปลงเล่นในถิ่นว่านถาเมโทรโปลิตาโนหลังจากเจ้าตัวรู้ดีว่าจะสูญเสียตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงให้กับทางมิลอสเคอร์เคสว่าที่นักเตะใหม่ของทีมเราที่กำลังจะย้ายเข้ามาจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธ แต่แม้กระทั่งจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงระหว่างทางแอตเลติโกมาดริดกับทางลิเวอร์พูลได้ และเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วดีลนี้จะไปลงเอยเช่นไรกัน ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเดอะไทมส์สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษนำโดยทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปแล้วว่าในตอนนี้ทางแอตเลติโกมาดริดมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกเข้ามาให้ทีมของเรารับเอาไว้พิจารณาแล้วที่ตัวเลข 5 ล้านปอนด์ แรกเริ่มเดิมทีทางแอตเลติโกมาดริดนั้นต้องการที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโรเบอร์สันไปร่วมทีมแบบถาวรในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์โดยต้องการให้ทีมของเราทำข้อตกลงยกเลิกสัญญาของทางโรเบอร์สันด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายแต่หลังจากดูท่าทีของยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ที่ไม่เล่นด้วยในดีลดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้พวกเขาหันมายื่นข้อเสนอที่ 5 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ ในอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกันสำหรับดีลนี้เพราะในอีกทางหนึ่งหากมันมีการปล่อยตัวทางโรเบอร์สันออกไปจริงมันก็จะเป็นการลดภาระค่าเหนื่อยของเขาลงมาได้อย่างมีนัยสำคัญหลังจากปัจจุบันโรเบอร์สันก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าแรงสูงเป็นอันดับต้นๆของทีมเราที่ตัวเลข 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยที่สัญญาปัจจุบันของเขาก็ผูกมัดเจ้าตัวในถิ่นแอนฟิลด์ของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้เท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวส่งตรงจากประเทศอิตาลีที่มีการระบุออกมาว่า ในตอนนี้ตัวของเขาพร้อมด้วยทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีมีการ say yes หรือตอบตกลงกันย้ายไปอยู่กับทางอัสซูล่านาโปลีในเบื้องต้นแล้ว แม้ว่าทางสโมสรดังกล่าวข้างต้นนั้น จะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมของเราได้ก็ตามทีหลังยังมีความเห็นพ้องที่ไม่ตรงกันในส่วนค่าตัวของทางนักเตะ อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นแม้กระทั่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็มีการออกมาเล่นประเด็นข่าวนี้แล้วด้วย หลังจากเขามีการยืนยันเลยว่ามันมีการโทรศัพท์พูดคุยกัน ระหว่างตัวของทางนูนเยสกับอันโตนิโอ คอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของทางนาโปลีไปแล้ว เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ของดีลนี้จริง ตอนแรกนาโปลีมีการโทรศัพท์พูดคุยกับตัวของทางนักเตะก่อนนะโรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจับรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง แต่จากนั้นพวกเขาก็มีการขยับเรียกได้ว่าจริงจังมากยิ่งขึ้น และมีการติดต่อไปหาตัวของทางดาร์วิน นูนเยสโดยตรง ในตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินการในเรื่องของการปฏิบัติการร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอยู่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าทางนาโปลีจะมีความจริงจังในดีลนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่อยู่ในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะ เพราะมันยังมีการแข่งขันเข้ามาจากสโมสรที่อาหรับอีกด้วย ดังนั้นหากให้เราสรุปแบบสั้นๆ ก็คือในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ดีลที่ง่ายนะ แต่ทางนาโปลีที่สามารถจะพูดคุยกับทางนักเตะได้อย่างลงตัว ก็พยายามที่จะปิดดีลนี้กับทางลิเวอร์พูลให้ได้ จากการยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้จากประเทศอิตาลีว่าทางนาโปลีลุกหนักมากๆกับการพูดคุยกับตัวของทางนักเตะเอง แต่ส่วนที่พวกเขาจำเป็นจะต้องจัดการให้ได้ต่อไปตามลำดับก็คือจะต้องยอมจ่ายเงินค่าตัวของทางนูนเยสตามที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรามีการเรียกร้อง ซึ่งก็คาดว่ามันจะอยู่ที่ตัวเลขราว 59-70 ล้านปอนด์สำหรับตัวของทางดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้เพียงแค่คนเดียว ยังไม่นับรวมค่าตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่าต่างหาก เมื่อพูดพาดพิงมาถึงเรื่องการย้ายทีมของทางเฟเดริโก เคียซ่ากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันมีรายงานข่าวส่งตรงจากแดนรองเท้าบูทออกมาว่าเคียซ่าก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่มีการ say yes ให้กับทางนาโปลีไปเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน ล่าสุดเราก็มีรายงานข่าวออกมาจากทาง Empire of the Kop ที่เรียกได้ว่าเป็นสื่อสายหงส์ของเราเอง หลังจากพวกเขาก็มีการสอบทานข่าวดังกล่าวข้างต้นกลับไปยังแหล่งข่าวใกล้ชิดของตัวนักเตะเองว่าเรื่องนี้มันมีข้อมูลจริงเท็จเป็นประการใดกัน หลังจากตัวของทางเคียซ่านั้นก็ได้ลงสนามไปเพียงแค่ 466 นาทีในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสไปอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 12.5 ล้านปอนด์ ทั้งนี้นอกจากทางนาโปลีดังกล่าวข้างต้นแล้ว เจ้าตัวก็ยังได้รับความสนใจจากทางโม่งมหากาฬฟิออเรนติน่าและรวมไปถึงทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่ต่างก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง แต่ทาง Empire of the Kop ก็มีการยืนยันข่าวไปในทิศทางเดียวกันกับรายงานจากประเทศอิตาลีเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางนูนเยสนั้นบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นกับทางนาโปลีได้แล้ว แหล่งข่าวใกล้ชิดมีการเปิดเผยกับ Empire of the Kop ว่าเฟเดริโก เคียซ่ามีความปรารถนาที่อยากจะย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ Empire of the Kop ระบุ ตัวของทางดาวเตะวัย 27 ปีเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางนาโปลี และสามารถบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นกันได้แล้วด้วย ทั้งสองสโมสรจะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของอดีตดาวเตะจากทางยูเวนตุสที่ซึ่งเขาก็ได้รับความสนใจจากทางฟิออเรนติน่าและเอซีมิลานอยู่ด้วย ในตอนนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองอยากจะเซ็นสัญญาไปอยู่กับทีมแชมป์ของเซเรียอาแต่แม้จะพูดอย่างนั้นเขาเองก็ยังไม่ได้มีการฟันธงหรือตัดสินใจเป็นขั้นสุดท้ายออกมา จนกว่าที่เขาจะมีโอกาสได้หารือร่วมกับผู้บริหารในถิ่นแอนฟิลด์เพิ่มเติมถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นเสียก่อน จากรายงานข่าวดังกล่าวของทาง Empire of the Kop มันก็ค่อนข้างจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวของทางเคียซ่ามีการออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า เขาจะมีการเข้าไปขอพูดคุยกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและรวมไปถึงทางผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก่อนจะมีการฟันธงอนาคตของตัวเองออกมาอีกครั้ง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเรากันบ้าง เพราะหากจะให้บอกว่าใครกันคือนักเตะที่สามารถจะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้โดดเด่นมากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา มันก็คงต้องยกให้กับตัวของทางกราเวนแบร์กหลังจากเขาถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมที่ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางให้ถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ และก็ก้าวขึ้นกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมของทางสล็อตผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางกราเวนแบร์กมีการออกมาบอกไปแล้วว่าการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษดังกล่าวข้างต้นนั้น เป็นสิ่งที่เขาจะจำเอาไว้ในหัวใจแบบไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดเส้นทางอาชีพที่เหลือของเขาทว่าล่าสุดตัวของทางกราเวนแบร์กก็มีการออกมาตั้งเป้าหมายใหม่ของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าแล้วว่าเจ้าตัวหวังที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ยุโรปหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองให้จงได้ หลังจากในการแข่งขันซีซั่นที่ผ่านมานั้น ทีมของเราก็ไปจอดป้ายในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการปราชัยให้กับทีมแชมป์ในบั้นปลายอย่างทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลลูกจุดโทษ การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือว่าเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวของผมเลยนะกราเวนแบร์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางนูเมโรเนเธอร์แลนด์สื่อท้องถิ่นจากประเทศบ้านเกิดของเขาเอง นั่นคือสิ่งที่นับถึงปัจจุบันผมเองก็ยังทำมันไม่สำเร็จนะแต่นั่นก็ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของผมกับการลงเล่นในระดับสโมสรหากคุณมาพูดถึงในระดับทีมชาติความฝันของผมก็คือการประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์รายการที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรหรือแม้กระทั่งในการแข่งขันฟุตบอลโลกอีกตัวนั่นจะมีความหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผมเลย ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่ามันยังมีเป้าหมายอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะที่ผมต้องการจะทำมันให้สำเร็จและผมก็บอกได้เลยว่าเป้าหมายต่างๆทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นตัวผลักดันให้ผมพยายามที่จะก้าวเดินและพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อไขว่คว้าความสำเร็จตามที่ผมมีการตั้งใจเอาไว้ให้ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง หลังจากในตอนนี้ทีมของเราได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพแล้ว1รายได้แก่ในรายของทางชิเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าฉีกสัญญา 29.5 ล้านปอนด์ไม่นับรวมนักเตะที่เราดึงตัวเข้ามาสู่อะคาเดมี่อย่างทางอาร์มินเป็กซี่จากทางปุสกัสอะคาเดเมีย อย่างไรก็ตามมันก็มีสตาร์ดังอีกถึง2รายด้วยกันที่ก็ใกล้จะประสบความสำเร็จในการย้ายมาอยู่กับทีมของเราทั้งในรายของทางฟอร์เรียนเวียตจากทางเลเวอร์คูเซนอีกเช่นเดียวกันที่จะมีการเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราในวันศุกร์นี้ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับรวมไปถึงในรายของทางมิลอสเคอร์เคสที่ก็มีการคาดหมายกันว่าเขาก็จะมีการย้ายมาเปิดตัวและเซ็นสัญญากับทีมของเราต่อไปในช่วงสัปดาห์หน้า ตัวล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเกรกอีแวนนักข่าวจากทาง The Athletic ก็มีการชี้ชัดเลยว่านอกจากสตาร์ดังเหล่านี้แล้วลิเวอร์พูลก็ยังมีแผนการจะเสริมทัพเพิ่มเติมอีกอย่างน้อยๆถึง2คนหลังจากในตัวของทางเวทและเคอร์เคสเข้ามาซึ่งก็จะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งที่ทีมของเรายังคงขาดหายอยู่ได้แก่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางและรวมไปถึงปากกลางตัวกลางอีกด้วย หลังจากบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับทางฟลอเรียนเวียตลิเวอร์พูลก็จะเดินหน้าผลักดันดีลของทางมิลอสเคอร์เคสมาจากทางบอร์นมัธอยู่นั่นจะทำให้บรรดาดีลที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักสำคัญของพวกเขาใกล้จะประสบความสำเร็จอีแวนส์กล่าว ลิเวอร์พูลเชื่อว่านักเตะสองคนนี้จะย้ายตามมาหลังจากที่พวกเขาก็มีการเปิดตัวทางเชเรมี่ฟินปงไปแล้วมันจะเป็นการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และรวมไปถึงความแข็งแกร่งให้กับทีมในภาพรวมของพวกเขาขึ้นมา เฮดโค้ชอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีความสุขกับการที่ได้เห็นพัฒนาการของทีมแชมเปี้ยนใหม่ และในตอนนี้มันยังคงมีที่ว่างให้พวกเขาปรับเปลี่ยนได้อีก ซึ่งหนึ่งในตำแหน่งนั้นก็คือศูนย์หน้าตัวกลาง และในส่วนของเกมรับเองหากทางจอเรลคอนซามีการย้ายออกจากสโมสรไป พวกเขาก็จะกลับมากระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้ง เพื่อซื้อปะการังตัวกลางคนใหม่เข้ามา ซึ่งพวกเขาก็มองหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้มาตลอดการแข่งขันทั้งฤดูกาลที่แล้ว ในตอนนี้มันมีตัวเลือกหลายต่อหลายคนที่อยู่ในการพิจารณาของพวกเขานะ และนี่ก็คือ 2 ตำแหน่งที่เราน่าจะได้เห็นนักเตะใหม่ที่ตบเท้าเข้ามาหลังจากกรณีของทางเวียตและเคอร์เคส เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งนักเตะที่ก็มีกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากสโมสรของเราไป นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเรานั่นเอง หลังจากเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและผู้ที่เป็นคนผลักดันดีลนี้อย่างยิ่งยวดก็คือในรายของทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขานั่นเอง ทั้งนี้ตัวของทางดิอาซถ้าเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ตรงกับความต้องการของพวกเขาในทุกๆอย่าง แต่ประเด็นเดียวที่มันจะเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ก็คือเรื่องค่าตัวของทางนักเตะ หลังจากที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีการตอบกลับทางบาร์เซโลนาไปแล้วว่ามันจะต้องใช้เงินค่าตัวอย่างน้อยๆ 80 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 67 ล้านปอนด์ถึงจะเพียงพอในการพรากตัวเขาไปร่วมทีมแอนฟิลด์ทั้งที่ที่จริงแล้วทีมของเราอยากจะได้ค่าตัวในระดับ 100 ล้านปอนด์เหมือนกับที่ทางอัลฮีเรามีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวทางบรูโน่ แฟร์นันเดสจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำไป ทว่าล่าสุดทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนก็มีการออกมาระบุชัดถึงจุดยืนของทางบาร์เซโลนาแล้วว่า พวกเขาก็มีการนำเงินค่าตัวดังกล่าวข้างต้นที่ทางลิเวอร์พูลมีการตั้งเอาไว้มาหารือร่วมกันในบอร์ดบริหาร และแม้ว่ามันจะมีมติออกมาว่าดิอาซเป็นนักเตะฝีเท้าดีที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมแต่มูลค่าที่พวกเขาเต็มใจจะจ่ายนั้นมันไม่ถึงกับมูลค่าที่ทางลิเวอร์พูลมีการตั้งเอาไว้ ในตอนนี้บาร์เซโลนาตระหนักดีว่าซัมเมอร์นี้มันยังอีกยาวไกลมากๆ และการดำเนินการเซ็นสัญญากับทางหลุยส์ ดิอาซนั้น มันอาจจะไม่สามารถหาข้อยุติได้โดยเร็ว สปอร์ตระบุ มันจำเป็นจะต้องใช้ความอดทนและมีการดำเนินการที่เรียกได้ว่าเป็นไปตามแผนการที่มีความจำเป็น ในตอนนี้พวกเขาค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าจะไม่ข้ามเส้นค่าตัวที่พวกเขาต้องการจะจ่ายที่ 60 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 51 ล้านปอนด์นั่นเป็นตัวเลขที่ทางบาร์เซโลนาเชื่อว่าแฟร์และยุติธรรมดีแล้วสำหรับดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางสปอร์ตเราก็จะเห็นจุดยืนที่ค่อนข้างจะชัดเจนของทางบาร์เซโลนาเลยว่า พวกเขาต้องการจะใช้การดึงเกมเพื่อหวังจะลดค่าตัวของทางดิอาซลงมา หลังจากทราบดีว่าลิเวอร์พูลต้องการจะปิดดีลการขายตัวของทางนักเตะให้ไวเพื่อที่พวกเขาจะได้นำเงินค่าตัวเหล่านี้กลับไปลงทุนกับการซื้อตัวนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดพาดพิงมาถึงโอกาสการย้ายทีมของทางหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้ว เราจะขยับมาดูกันดีกว่าว่า คนที่มีโอกาสจะย้ายเข้ามาทดแทนเขาคือใครและอย่างไรกัน นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะอันที่จริงแล้วทีมของเราก็เคยเกือบจะได้ลายเซ็นของเขามาครอบครอง ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ตอนที่เราสามารถจะบรรลุข้อตกลงค่าตัวของเขากับทางนิวคาสเซิลได้ที่ 75 ล้านปอนด์ก่อนที่ดีลนี้จะถูกถอนสมอออกไปจากทางต้นสังกัดของนักเตะในนาทีสุดท้าย แต่แม้กระนั้นตัวของทางกอร์ดอนก็แสดงออกอย่างชัดเจนมาโดยตลอดเลยว่าความฝันสูงสุดของเขาก็คือการย้ายมาลงเล่นให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา เพราะว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาว่าทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลของเรายังคงมีการติดต่อไปหาตัวของทางกอร์ดอนมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวแทนของเขาที่มีการพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ทีมของเราก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับที่ทีมของเราเคยบรรลุข้อตกลงกับทางนิวคาสเซิลเมื่อ 12 เดือนที่แล้ว แต่ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้มันจำเป็นจะต้องมีนักเตะบางรายในส่วนของเกมรุกของเราย้ายออกจากทีมไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่า ดาร์วิน นูนเยส หรือแม้กระทั่งทางหลุยส์ ดิอาซดังกล่าวข้างต้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เคยมีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางเอลบิชีเอเซ่ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่ซึ่งเจ้าตัวก็ลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือแม้กระทั่งทางปีกซ้าย เขาเคยได้รับความสนใจตั้งแต่ตอนที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเข้ามากุมบังเหียนทีมของเราใหม่ๆ แต่จากการที่ทางพาเลซมีการโก่งค่าตัวของทางนักเตะโอเวอร์จนเกินไป จนทำให้ดีลการย้ายทีมของเขาในครั้งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่าล่าสุดมันก็มีการดำเนินการที่เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียว หลังจากตัวของทางเอเซ่มีการบินไปที่เมืองบอสตันในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเขาก็มีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนที่สำนักงานใหญ่ของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราอีกด้วย แน่นอนว่าการเดินทางไปเช่นนั้นมันจึงเป็นการจุดกระแสข่าวลือขึ้นมาเลยว่าตัวของทางเอเซ่จะมีการบินไปพูดคุยกับทางจอห์น ดับเบิลยูเฮนรี่เจ้าของสโมสรของเราถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างไรกัน แต่ล่าสุดทาง แอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการไขความกระจ่างออกมาแล้วว่าสาเหตุการเดินทางไปในครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการย้ายทีมของเจ้าตัว หากแต่มันเป็นไปตามคำเชิญของทาง New Balance ที่ซึ่งตัวของทางเอเซ่เองก็ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพวกเขาด้วย นั่นจึงทำให้เราได้เห็นภาพของตัวเอเซ่มีการเดินทางไปที่ทางเฟนเวย์พาร์คโฮมที่ซึ่งเป็นรังเหย้าของทางบอสตันเรดซ็อกในเกมที่พวกเขาเผชิญหน้ากับทางนิวยอร์กแยงกี้ส์โดยที่ทีมเบสบอลชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกาดังกล่าวก็ยังมีการขึ้นข้อความเพื่อต้อนรับทางเอเซ่เอาไว้ด้วยว่า The Red Sox และ New Balance ขอต้อนรับเอลิวิชีเอเซ่สู่เฟนเวย์พาร์ค แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ